การท่องเที่ยวไต้หวันเปิดตัวอเล็กทีระเดชแบนดแอมบัสเตอร์คนใหม่แนะนำแหล่งท่องเที่ยวร่วมสร้างแรงบันดาลใจในการเดินทาง สำนักง,งานการท่องเที่ยวไต้หวันกระทรวงคมนาคมได้เข้าร่วมงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่30ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่16-19มกร,ราคม2568ณศูนย์การประชุมแห่งชาติซีริกิตเพื่อกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางท่องเที่ยวไปยังไต้หวันมากยิ่งขึ้นในช่วงไตรมาสที่1ประจำปี2568และในช่วงเทศกาลสงการที่จะถึงนี้โดยในกิจกรรมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านตรงซือฉีอัครราชทูตประจำสำนักง,งานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเป แห่นประเทศไทยมาเยือนยังบูธการท่องเที่ยวไต้หวันเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้คณะผู้ประกอบการที่เดินทางมาให้ข้อมูลการท่องเที่ยวในครั้งนี้ค่ะ 呃，我们跟这个困难来的跟粉丝的这个互动会舞之外，我们其实台湾馆还有很多精彩的活动，包含我们有这个来自苗栗、来自台东、来自嘉义的县政府，那还有我们的饭店业、主题乐园、休闲农场都会在这边带来最新的旅游资讯。那当然，另外就是最重要的是说，如果民众呃有在任何的旅行社有购买这个旅游配套或机票的话，也可以来我们现场来兑换我们的行程赠品。 那我们在其实，在我们旁边还有我们的这个鸡蛋糕的试吃，然后也还有我们这个宫庙的线上求签。那另外就是我们在 DIY 区也有很多精彩的 DIY 活动。那我们这一次也特别带来了这个有世界冠军的这个竞技啦啦队来到现场做文化表演。所以我们还有一天半的时间，我们非常欢迎所有的泰国民众赶快来台湾馆来参观。啊 คือนอกจากการที่เราได้เตรียมทีมจากทางไต้หวันไม่ว่าจะเป็นหน่วยง,งานราชการจากทางไถตรงเหมียวลี่แล้วก็จายีมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไต้หวันแล้วเรายังได้เตรียมการสําหรับคนที่มาซื้อของในางไม่ว่าจะเป็นตัว๋วเครื่องบินหรือว่าทัวร์ค่ะสามารถมาแกลกรับของที่บูธของการท่องเที่ยวได้แล้วก็นอกจากนั้นนะคะสาหรับใครที่อยากจะร่วมกิจกรรมสนุ 欢迎你送 dai hello my long time galaxy 来杨明款龙派 tdmi 在房贷晚卖都快马老请赶来哈后来也在生出来都快马若安 tita 哈我觉得我们今天想要介绍的是说因为我知道呃泰国人很喜欢到呃很喜欢就是到不管是去香港或是去台湾都很喜欢去拜拜所以我们今年特地跟这个高雄的这个公庙合作我们把这个呃高雄的这个镇海宫请过来所以我们在这边有一个线上求签的体验 เป็นแบบว่าสายมูค่อนข้างเยอะเราก็เลยแบบว่าได้เชิญวัดมาจากทางใต้หวันเลยค่ะมาไว้ในบูธของเรา 当然就是除了这一天半的时间，我们如果有跟任何的旅行社购买去台湾的旅游配套或是机票，都可以来我们台湾馆来换行程赠品之外，那我们持续也针对自由行，我们有这个台湾的 Lucky Land 的 campaign，就是你可以呃抽五千块的出租券或者五千块的这个呃 iCash 或者是。 ก็คือนอกจากในงานที่ ITF ที่ว่าถ้าเรามาซื้อทัวร์หรือว่ามาซื้อตั๋วในงานนะคะสามารถมาแรกของที่เราลืกได้สำหรับ M i t ทข้าเดนทางไปที่ไต้หวันสามารถไปรู้ตัวไตวันลักกี้แลนด์ูลคาาพ0 0 0 NTD ได้ค่ะ สำหรับทัวร์นะคะที่เดินทางไปไต้หวันจริงๆเรามีงบสนับสนุนสาหรับบริษัททัวร์ว่าสามารถที่จะมาแชร์บัจเจตต่างๆเพื่อที่จะมาทาตัวโปรแกรมให้มีความพิเศษมากยิ่งขึ้นให้กับคนไทยค่ะเอ่อริงๆจาเราเสัด就วเราเนองเรา้วาิดตท่เาไดร้เสที่เยมลที่เรา้วับข้อนอะมาเลยนี่า้ขอนาเมี่ราไนากเดอนอายล่ไันา 那当然我们知道说阿雷他本身有非常多这个精彩的这个电视作品之外，那他的形象也很好，然后人也非常的 nice、很温柔，然后也非常就是 fit 我们台湾观光想要带给人的形象。那当然另外就是他自己本身也很喜欢旅游。那他之前其实在担任我们代言人之前。

อันนี้เป็นแอมบาสเดอร์ของเราอย่างเป็นทางการนะคะก็ได้รับฟ mm ีดแบ็กก็จะเป็นบริษัททัวร์หรือว่าคนทั่วไปที่ได้มาในงาน mm hmm. เขาบอกว่าคุณอันเล็กกับอกบอกับการท่องเที่ยวไต้หวันมากแล้วน,นอกจากนั้นนะคะก็คือคุณอันเลก็กเป็นคนที่มีภาพลักษณ์ที่ดีอยู่แล้วมีแบบว่าความก็คือสามารถทําให้นคนรู้สึกวา่าอกุนใจได้แบบเวลาได้อยู่แล้วเป็นคนที่ชอบการท่องเที่ยวอยู่แล้วและยิ่งกว่านั้นก็คือมีความชื่นอชอบในความไต้หวันอยู่แล้วแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วก็ได้ไปที่ไต้หวันมาเหมือนกันที่มาจูค่ะก็เลยคิดว่าถ้้าาาาาาไดดคุณเเเเลก็กมมมปนแออสรรร์ขงถ ละก็สามารถที่จะมาแนะนำการสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆให้กับคนไทยได้ได้รู้จักได้มากยิ่งขึ้นเงี้ยจริงๆก็ดีใจมากครับผมแล้วแล้วส่วนหนึ่งก็เป็นคนหนึ่งที่<ม>เล็กเป็นที่อันหนึ่งคือชอบท่องเที่ยวแล้วเล็กไปไต้หวันวมาหลายรอบมากแล้วก็ตอนแรกที่ทางไต้หวันติดต่อมารู้สึกดีใจดีใจแล้วก็แล้วก็ตัวเราเองอะ่ะเล็กเป็นคนที่เรียกว่า ไม่ใช่แค่ไต้หวันอย่างอย่างที่ไทยอ่ะเล็กเองก็มีหลายๆคนที่แบบอยากจะพาคนไปเจอในที่ที่แบบคนไทยไม่รู้จักเพราะฉะนั้นพ,ยยพอตะนตอนเล็กได้รับเลือกเป็นแบรนด์นบาสเตอร์ของไต้หวนนไไันเล็กเองรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เคยเราก็เคยพาเล็กเคยเล็เเกเคยถ่ายคลิปที่ไต้หวันมาหลายรอบแล้วเลยรู้สึกว่าฮ้ยจะมันมีหลายที่นะที่ในไต้หวันที่คนไทยไม่รู้จักแลก้วก็แล้วก็เล้วก็มันน่าสนใจอยากให้คนไทยลองไปดูที่เที่ยวอื่นมากที่ไม่ใช่ไทเปว่าที่ที่ ที่ที่ตอนนี้คไนไทยรู้จักกันหมดเลยอาจจะไม่ได้ไปแค่ครั้งเดียวลองไปหลายๆครั้งแล้วผมก็จะรู้ว่าไต้หวันนี่อะไรบ้างดิคิดอยอ่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเลยแนละ้วผมคือคนไต้หวันนะ่ารักมากอย่างครั้งล่าสุดเล็กไปมาเล็กไปคนเดียวเราก็เลยเลยมีโอกาสได้แบบพุดคลีกับคนไต้หวันบ้างเพราะปกติไปกับเพื่อนไปกับครอบครัวเราก็จะอยู่แต่กับแก๊งของเราแต่พอไปคนเดียวเราก็เลยมีโอกาสได้ได้แบบได้ใช้ชีวิตได้ได้พูดคุยกับคนไต้หวัน ด้วยที่เขาไม่รู้นะว่าผมไปเองเลยดิเออก็เลยแล้ว,วๆๆแล้วเขาก็าแบบแต่เขาก็คอยช่วยเหลือคอยคอยแนะนําแบบเวลาถามทางเขาแบบเขามีใจที่แบบตั้งใจบอกทางให้เราไปได้ถูกต้องจริงๆไม่ใช่แค่แบบขอไปทางนี้ไปทางนี้ไม่ใช่แค่นั้นแต่ๆๆเขาแบบขอไปตรงนี้ไปตรงนี้นนนนพยายามพยายามช่วยจริงก็เลยรู้สึกว่าเออเราเรา,เราไม่เคยเห็นคนไต้หวันน่ารักขนาดเลยรู้สึกประทับใจอ่าก็สำหรับใครที่กำลังหาที่เที่ยวอยู่นะครับผมเรียกว่าไต้หวันตอนนี้เป็น d เดส i ิเนชั n หนึ่งที่ น่าสนใจมากๆแล้วก็เติบโตเร็วมากโดยเช่นกันเพราะฉะนั้นใครที่ตอนนี้กำลังแบอย่างที่บอกหาที่เที่ยวอยู่นะมาเดินที่งานนี้กับคนได้ทีไอทีเอฟนะครับแล้วก็มาแวะเยี่ยมเยียนที่บูธไต้หวันของเราเพราะว่ามีกิจกรรมให้ทําด้วยมีของรางวัลด้วยแล้วก็มีอย่างที่บอกยกวัดจากไต้หวันมาเลยใครอยากดูในงานก็มีให้มูนะครับสำหรับจริงๆสำหรับใครที่กำลังหาที่เที่ยวขอแนะนำไต้หวัน we <laughs>